สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพี่จะมารีวิวทางด้านของตัว Battle Pass Level ห้าสิบนั่นเองนะครับแต่ทุกคนดูนี่เห็นอะไรไหมครับทุกคนใช่แล้วครับ Unique ทุกคนเอ้ย <laughs> ในที่สุดพี่ก็ได้ Unique กับเขาแล้วนะโอ้โหหลังจากที่ไม่ได้ Unique มากี่ patch แล้วอะตั้งแต่ทางด้านของอัปเดตฮาโลวีนปะใช่ไหมเออตั้งแต่ตัวซิดมาก็น่าจะ patch ฮาโลวีนนะครับแล้วก็เพิ่งมาได้ตอนอัปเดตยี่สิบ เออนะครับแถมได้ตัวพาร์ทด้วยนะอ้าวนะครับ แล้วก็ Unique เนี่ยพี่ตกใจมากเลยนะตอนได้นะครับ เพราะว่าพี่สุ่มแค่หนึ่ง roll ทุกคนหนึ่ง roll ออกเลยนะ <laughs> พี่ก็เหวออยู่เหมือนกันฮะ สุ่มหนึ่ง roll ออกเลยเหรอ สุ่มตัวอื่นโอ้โหหมดไปอ่าหลายสิบ roll บางตัวนี่หมดไปหลายร้อย roll เลยนะ ไม่ออก อันนี้คือหนึ่ง roll ออกเฉยเลยนะครับแหมดวงมันก็จะมามันก็มาเนาะ <laughs> พอตัวที่อยากได้ไม่มาตัวที่แบบเออไม่คาดหวังอะไรดันมาเฉยเลยครับทุกคนอ่ะนะครับทางด้านของ Black Assassin นะครับก็เป็นตัว Battle Pass ใช่ไหมอ่าแล้วก็ร่างนี้นะครับก็จะเป็นร่าง Shiny ด้วยนะครับเห็นไหมอ๋อก็เท่ไหมทุกคนโมเดลพี่ถือว่าเท่อยู่นะอ๋อมีแบบหน้ากากมีแบบเสื้อนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเข็มขัดใช่ไหมอ่ะนะครับประมาณนี้นะทางด้านของ Black Assassin นะครับก็จะเป็นทางด้านของสายกายภาพมืดนั่นเองเนี่ยส่วน stat นะครับพี่ก็ไม่ได้ปั้นเลยตามตรงนะครับเพราะว่าพี่เอาไป Evo เลยอ่ะเออถ้าแบบพี่รู้ว่าจะได้ Unique นี่คือพี่ปั้น S เตรียมรอละ <laughs> แต่ไม่รู้ไงว่าจะได้ Unique นะครับก็เลยไม่ได้ปั้นนะก็จะได้แค่ A A แล้วก็ A บวกเท่านั้นเองนะครับประมาณนี้นะแล้วก็ร่างธรรมดานะครับเดี๋ยวพี่จะให้ดูไปด้วยเลยนะครับร่างธรรมดาอ่ะประมาณนี้นะครับก็อาจจะร่างธรรมดาเนี่ยพี่ดูว่ามันออกสาวไปนิดนึงทุกคนดูดิ ดูทรงผมและสายตามันแบบดูออกสาวนะครับแต่ตัวละครนี้เป็นตัวละครผู้ชายนะครับมาจากเรื่องอ่าแบ็คแบ็คอะไรสักอย่างพี่ก็ไม่เคยดูนะครับแล้วก็รู้สึกว่าในเรื่องจะชื่อว่าไฮนะครับหรือว่าชื่ออะไรสักอย่างนั่นแหละครับอ่ะพี่ก็จะขึ้นชื่อให้ละกันนะครับถ้าอ่านผิดหรืออ่านถูกยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะเอกนะครับประมาณนี้นะสำหรับ unit ตัวละครนี้นะครับแล้วก็ที่พลาดไม่ได้เลยนะครับก็คือ cosmetic ครับทุกคนนี่ทุกคนดูเป็นไง <laughs> สำหรับพี่นะครับ cosmetic เนี่ยถือว่ายังไงอ่ะมันแบบโล่งไปหน่อยอ่ะสำหรับตัวละครที่เป็น shiny นะครับอันนี้คือร่าง shiny นะได้มาแค่แบบออร่าสายฟ้ารอบตัวใช่ไหมแล้วก็แบบเป็นมีดสั้นสองคู่นะครับอ้ออีกอย่างหนึ่งนะครับพี่ลืมบอกนะตัวละครนี้นะครับในเรื่องอ่าในเรื่อง Black นะครับอะไรสักอย่างเนี่ยจะเป็นผู้ใช้พลังวิเศษนะครับสายฟ้านะอ่านะครับก็เลยทำให้ออร่าเนี่ยเป็นสายฟ้านั่นเองนะครับประมาณนี้นะอ๋อนะครับส่วนนอกเหนือจากนั้นพี่ก็ไม่รู้แล้วพี่ไปหาข้อมูลมานิดเดียวนะครับว่าเอ้ยเออตัวละครมาจากเรื่องไหนชื่ออะไรนะครับมีความสามารถอะไรประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับมาทุกคนพร้อมยังครับถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวกันเลยกันดีกว่าครับเพื่อการเสียเวลานั่นเองนะไปครับผม let's go คุณกำลังตามหาร้านที่มีทุกอย่างครบครันอยู่หรือเปล่า ต้องนี่เลย Bew Pakorn ช็อป ไม่ว่าจะเป็นเติม Robux รหัสไก่ หรือบริการ map ดังต่างๆ บอกเลยว่ามีครบจบในที่เดียว ที่เติมเงินมีทั้ง TrueMoney อั่งเปา และธนาคารแบบสลีป บอกเลยทั้งสองอันเนี้ยฟรีค่าธรรมเนียม บริการส่งไวปลอดภัยไร้เกรียน แถมยังมีแอดมินให้ติดต่อตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเด้อ อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะ มาแล้ว Dark Assassin ของเรานะครับ ในชื่อเรื่องเนี่ยมันชื่อว่าเฮหรือชื่อว่าอะไรสักอย่างเนี่ยพี่ก็จำไม่ได้แล้วนะ แล้วก็เหมือนจะเป็นผู้ใช้พลังวิเศษ เป็นพลังแบบสายฟ้าอะไรเงี้ยนะในเรื่องนะครับ เรื่องเรื่องนี้พี่ก็ไม่ได้ดูอะ <laughs> เรียกได้ว่าไม่เคยรู้จักเลยซ้ำถ้าคือตัวละครนี้ไม่เข้าเกมนี่พี่คือแบบไม่ไปหาเลยนะ ไม่เคยดูเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าก็เรื่องเรื่องก็น่าจะสนุกอยู่มั้งพี่ว่าก็อาจจะไปลองดูอยู่นะ อ่ะ มา damage เริ่มต้นนะครับอยู่ที่ สองหมื่นนะ โอเคอยู่ไหมทุกคน ถือว่ามันเยอะหรือเปล่าวะพี่ก็จำไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่ได้คือแบบไม่ได้ใช้ unique นานแล้วไง เออแบบสุ่มไม่ค่อยออกนะครับ แล้วก็ rate อยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ cooldown อยู่ที่ ห้าจุดเก้า ตีกลมประมาณ หกวินะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็การโจมตีแรกเนี่ย เป็นยังไงเอ่ยไหนดูซิปึ๊บ อ่า เป็นการพุ่งไปจ้วงนะครับ แล้วก็แบบมีสายฟ้าเห็นปะเออแบบสายฟ้าสลับดูนะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ขั้นแรกนะครับ ใช้ตังค์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ สองพัน แล้วก็ สามพัน มีช่าใหม่ที่ชื่อว่า Dark Circuit นะครับ อัพเลย อ่านชื่อถูกปะเนี่ยไม่รู้ <laughs> น่าจะใช่อยู่นะ อ่ะ ไหนขอดูหน่อยสิ วง Circle ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็เหมือนจะเป็นการอะไรอ่ะ ดูไม่ทัน ขอดูใหม่ ปั๊บปั๊บปั๊บเอ้ย เหมือนเป็นการแบบฟันรอบตัวเหรอ แบบทรงจินอูอะไรอย่างงี้ไหม <laughs> เนี่ยเหมือนจะเป็นการฟันรอบตัวเหมือนทรงจินอูเลย แต่ไม่ใช่ทรงจินอูนะ <laughs> อ่ะ ขั้นต่อไปนะครับ ใช้ตังค์อยู่ที่ สี่พัน เจ็ดพัน นะครับ แล้วก็ หนึ่งหมื่นหนึ่ง มีท่าใหม่ชื่อว่าทัน เอ้ย ทันซันโวลเหรอ โอ้โห เดี๋ยวนะ ไม่ใช่สายฟ้าแสนโวลใช่ไหม <laughs> ชื่อว่า Thousand โวลนะครับ หรือว่าไฟฟ้าพันโวลต์แสนโวลต์ไม่ได้เหรอพี่ <laughs> อีกนิดเดียวก็เป็นปิกาจูเลยนะ <laughs> หยอกหยอกนะครับ อ่ะ อัพไปเลย หนึ่งหมื่นหนึ่ง นะครับ เอ้ย ค่านี้เป็น โอ้โห Full เอ แอล อี เลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวตีแอร์ปะเนี่ย ไม่ตีแอร์ <laughs> อุ้ย โอ้โห อุตส่าห์เป็น Full เอ แอล อี แล้วก็รู้สึกว่าจะหลายฮิตด้วยใช่ปะเมื่อกี้นะครับทุกคน อ่ะ ดู เนี่ย อุ้ยตีหลายฮิตอยู่นะเอาแบบเป็นตัวเคลียร์โลดคือแบบใช้ได้เลยนะครับ ขั้นต่อไปอยู่ที่ หมื่นห้าพัน แล้วก็ขั้นสุดท้ายอยู่ที่ หมื่นแปดพัน นั่นเองนะครับประมาณนี้นะโอ้โหถือว่าใช้ได้อยู่ปะ ค่าอัพเต็มๆมันเท่าไหร่อ่ะเซลล์นี่มันหักคือหนึ่งในสี่ปะหนึ่งส่วนสี่ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ หกหมื่นเหรอใช่ปะประมาณหกหมื่นไหมหรือว่าแค่ครึ่งหนึ่งคือสามหมื่นอ่ะพี่ก็ไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้วนะครับก็ประมาณนี้ละกันนะ อ๋อแต่ก็ คือแบบพี่ว่ามันก็เก่งอยู่นะแต่เสียดายตรงที่ว่ามันไม่ตีแอร์ดิ <laughs> มันเป็น Full แอล อี คือมันเก่งละนะครับไข่เยอะคือแบบแม่งไม่ตีแอร์ คือถ้ามันตีแอร์เนี่ยคือแบบครบสูตรเลยนะครับเอาไปติด meta ได้เลยอ่ะเป็น Full แอล อี ด้วยแล้วก็ตีหลายฮิตนะครับตีไวด้วยนะครับ แต่เสียดายตอนที่ว่า rate รู้สึกว่าแอบน้อยไปนิดไหมทุกคนอยู่ที่สามสิบเอ็ดเองนะครับถ้าเทียบกับ Dark Mage นี่มันเท่าไหร่อ่ะ Dark Mage อยู่ที่สี่สิบห้าเลยนะเออนะครับนี่ขนาดไม่ใช่ unique นะ <laughs> ยังอยู่ที่สี่สิบห้าอันนี้คือแบบอยู่ที่สามสิบเอ็ดเองนะครับเอ้ยหรือว่าตัวนี้มันเป็นเออนะครับมันเป็นตัวไอ้นี้ด้วยมั้งเป็นตัว secret ด้วยมั้งเออนะครับเลยก็แบบมันก็ over นิดนึงไงอ่านะครับก็ โอเคอยู่ไหมเออเดี๋ยวพี่น่าจะต้องไปเสริมตรง rate แหละนะครับไม่ก็ไป renew ไม่ก็ไป re stat เอานะครับก็น่าจะโอเคอยู่นะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับรีวิว Dark นะครับ Assassin เอ้ยไม่ใช่ Dark Black Assassin นะครับก็มีประมาณนี้นะครับถ้าข้อมูลตกหล่นหรือว่าผิดพลาดประการใดก็สามารถทักท้วงได้นะสำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe พี่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่นั่นเองนะครับถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากๆครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
Audio Jungle.